ถ้าบ่อนที่อยู่ใกล้อำนาจเนี่ยจะจับยากไหมครับ เช่นสโมสรรัฐสภาชั้นสองก็ดีนะครับ หรือในกรมตำรวจเองเนี่ยนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ จะทำให้จับยากขึ้นหรือเปล่าครับ
เราต้องยอมรับนะในในสังคมไทยนะฮะว่า มันมันมันมีเล่นกันเกือบทั้งนั้นนะฮะเล่นนะฮะ อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างมาที่สโมสรรัฐสภาก็ดีนะหรือสโมสรข้าราชการนะฮะข้าราชการตามต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยนะฮะก็มีโต๊ะสนุกนะฮะโต๊ะสนุกก็เล่นการพนันกันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีเล่นดัมมี่ของข้าราชการประจำมันก็เหมือนกับสโมสรรัฐสภานะครับซึ่งเปิดไว้เนี่ยให้จริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยนะฮะให้ข้าราชการประจำของรัฐสภา
ครับ
นะครับแต่ก็หนีไม่พ้นพวกสสซึ่งไปผ่อนคลาย
ครับ
นะก็ก็มีไปเล่นบ้างนะแต่ผมเนี่ยไม่เคยขึ้นไปเลยนะฮะสโมสรรัฐสภาผมถือว่าตรงนั้นเป็นบ้านผมเป็นที่ทำงานผมนะเพราะฉะนั้นผมไม่เข้าไป
หมายความว่าไงฮะถ้าจะเล่นไม่เล่นใกล้บ้านหรือหรือ
นะฮะคือคือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะผมว่าถ้าทำที่บ้านเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่เหมาะสม
อืม
นะเราไปทำที่อื่นดีกว่า
ครับ
นะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมผมไม่เคยเข้าไปเลย
แต่มีจริงใช่ไหมครับ
มีฮะมีฮะ
แล้วเล่นได้เสียกันจริงๆครับ
ต้องยอมรับว่ามีจริง ก็ได้ได้เสียก็มี นะฮะก็มีมีทั้งสนุกนี่เลยเสียทีก็เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกัน